คู่รักคู่รัก
อันนี้แบบว่ารักแรกพบเนาะ
แม่
จำเฮียงกันด้วย
อันนี้จะเป็นอันผักเนาะพี่น้องแล้วก็เป็นเฮ็ดพอเพิ่น
เตี้ยกับเตี้ยเนาะ ของเราคือตัวเซนบี
ว้าพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้
เออ ไม่ยอมครับ
เอาสีกันหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าผักมันอยู่หลุม แซ่บบ่ล่ะ อืม
อืม แม่ไม่จ่อยเนาะเออเนาะ
แม่น
มันขนาดนี้แล้ว
มีเดินอีกปองหนึ่ง
ไอ้วันทองแซ่บบ่
แซ่บ
อืม ยกโป้เลยเพิ่นว่า
ปลา ต้นหนึ่งไก่พี่น้องหนึ่งไก่
ใช่ ก็จะใช่
เห็ดนางฟ้า
พี่ลาพี่
แบบแปลกๆมูแล้วนะเนี่ย
อืม ไม่รู้เห็นไหม จองไปไป ซ้อมพี่ป้า อืม
อ่ะ
ก็เขาบอกว่าเนี่ย ใส่ เฮ้ยยันบุญเขาลายยันจอย เขาโลกบัวจอยขึ้นน้ำหนักเขาขึ้นน้ำได้เขาเขาอยู่ เมื่อตาประเทศยันจะจอย
ทางนี้น้องราตรีไปกัน
อืมยังอยู่
ประมาณนี้เนาะใส่เนาะ มันจังหอม
เฮ็ดแจ่วทา
เนี่ยจะของมาตอนมันจะแต่ละคน
ใส่แบบนี้เลยเนาะมันจะผักเนาะ
ใช่
มันจังหอมหอม
เอ อ นี่แหละของกินอาหารลาว จำคนนี้จำปลาแดกมันจำคนนี้ปลาแดกเลยสมมติ พัฒนาคือกันเนี่ย
เมนูใหม่เนาะ
อืม เสียหกหกขึ้นเลยสิ
เชือกผงหน่อยอย่าพูดแล้ว อ่ะพี่น้องสบายดีเด้อมาพบพ่อกับน้องราตรีคือเก่าพี่น้องพบพ่อมื้อนี้ก็ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเนาะเอาสิมาตำแจ่วหมักเล่นกินกับอันหนึ่งปลานิลแล้วก็มีหนึ่งไก่นำสองเมนูเลยมื้อนี้
เอา
มาตำแจ่วถาพี่น้องอันนั้นก็หนึ่งไก่ไปก่อน
สมมติเพียง
ถ้ายังไม่ใส่เอาเผ็ด ผักเผ็ดผงหรือว่าจะบอกให้ใส่
เออใช่รถที่ผมฮะ
ตำแจ่วหมักเล่นก่อนเนาะ
นี่คือเราที่ให้ดูที่สุด
ใส่นี้แล้วก็ได้
ฮัลโหล
เพราะว่า
ฮัลโหล
ฝนตกคือเก่าพี่น้อง
บอกมันดีๆนะอยู่ที่
มา
บอกเราไป
มาเลย
มื้อใดกับฝนตกฝนริน
ทำฮัลโหลเออ อยู่อันแถวเฮือนนั่นเอง
อยู่ไหม
อยู่ฟังเลย
โอ้ยเอารถหาที่บ้านไหนมาแผ่นนี้แหละ
มาบ่ เฮ้ยจะบอก
<laughs>
ว่าเฮาอ่ะ
นี่ก็หนึ่งปลาเนาะ
โอ้ยเฮาอ่ะอันนั้นมีหลักฐานก่อนเฮาอ่ะ
น้องสามีเพิ่นออกไปนอกก็เลยเฮ็ดขา
บริมาบ่ถามมาแม่บริมาหลินก็ เออ นี่แต่ละปีกัน
ใส่บ่มักนาวนะ
แต่ละ
บ่ใส่บ่
บ่ไปลองกิน
นี่คือหั่นใส่
บ่แล้วอยู่เฮือนเฮือนฝนตกอยู่เฮือน
อันนี้สิเป็นปลานิลแต่ว่าทาหนึ่งตอนไก่สุกเนาะพี่น้องหนึ่งคนละเถื่อกับผักกะหล่ำ
เออเราไป พระเยซูเนาะ
ใส่กับผักกะหล่ำผักกะหล่ำก็
นั่นแหละ
มาหนึ่งปลานิล
ลากมาแต่เฮือนตั้งแต่กลางคืน
ก็มาให้บ่มีแล้วก็มาให้
เตรียมมาเรียบร้อยแล้วมื้อนี้
อืมภาษาเพิ่นหมักเนาะ ใส่เผ็ด
เผ็ดเผ็ด
เอาไปคนเต็มอยู่ในนี้
ๆตำนี่ก็บ่เผ็ดดอกบางทีก็ เพิ่มเติมไหมเนาะบ่ได้บ่เผ็ด
เอาไปทำทำทำแล้ว
เพราะว่าเพิ่นสิกินแบบรสจัดหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง
โทรศัพท์อยู่อยู่แบบมันพูดมากนะ
เอาอันนี้ก่อนแป๊บนึง
อ่ะตักพี่น้องไปนี่
ได้แล้วพี่น้อง สีสันแจ่วกะ
แจ่วมักเล่น
เป็นเรื่องหาสางมากเลยครับ
กินกับ
เพิ่นมักแบบนี้เนาะ
หนึ่งปลาหนึ่งไก่นะ
แซ่บพี่น้องเผ็ดก็ได้แต่ว่ากินหลายก็บ่ได้เนาะแต่ว่าอันนี้ก็ ธรรมดา
เมนูใหม่อีกแล้วมื้อนี้
แม่น
นวดเมียมันอะไรเลย
แจ่วมักเล่นนี่พี่น้องบ่ได้กินโดนแล้ว กินกับหนึ่งไก่เนาะ
เป็นชั่วโมงนี้
มื้อนี้แม่เฒ่าเพิ่นบ่ได้มาเด้อมื้อนี้เพิ่นไปเวียกเพิ่นเนาะเพราะว่าฝนก็ตกแน่เนาะ
ไม่ได้
ใช้ห้องหน้าเลยแล้ว
เพิ่นบ่มาก็ดีอยู่พี่น้องมาเพราะว่า
สี่ชั่วโมงตอนนี้สี่ชั่วโมง
แข่งฝนบ่สบายมาเลยอยากยากๆหน่อยนึง
ดึงไฟ
ลบแล้วแล้วแต่ที่เกียจลงเดี๋ยวเดี๋ยวไหน
พักผ่อน แล้วแล้วเจียวมักเล่นพี่น้องเจียวมะเขือเทศมะเขือเทศบอก
แม่นเขือเทศ
เนี่ยหัวหลงลูกคนเรา
เผ็ดๆเบิ่ง
ทางนี้ก็นึ่งไก่อยู่ใส่เห็ดตั้งเทิง
เพิ่มถ่านแล้วกิน
เด้ถ่านกำลังเฮือง
เบิ่ง อืมอันนี้พอเพิ่นใส่อันเห็ดลงไปเด้อพี่น้องเฮาล้างมาแต่เฮือนแล้วเนาะมีเห็ดนางฟ้าแล้ว
ใส่เห็ดตั้งเทิง
ไม่ได้เลย
ก็ผักกะหล่ำ
แม่น
แล้วก็ผักหอมเนาะปกเทิง
แฮม
อายพวนพวนพี่น้องปะไว้ดนๆเนาะจังแซ่บ
บ่อะไร
ถ้าซี้นไก่เปื่อยพู้นล่ะ
อืมคือค่อยเรื่องบอกซี่
ไก่สองโตผู้ใดพี่น้อง
โอ้ยใครมาแต่งงานเลยกัน
ว่านนี้ไปตลาดเพิ่นว่าเพิ่นให้เอาสองตอนแรกว่าสิเอา
แล้ว
ลบทิ้งหมดเลย
ตัวหนึ่ง บ่เอาก็เอาเพิ่นว่าติดหนีไว้ก็ได้ก็เลยเอาละพี่น้อง
เนี่ย
เนี่ยจะมาต้องหลบก็ได้
ก็เลยว่าเออทำไมเฮ็ดกินอยู่พี่เลยหั่นนะไปกินน้ำกันอยู่พี่น้องก็เลยว่าเอาซะตอนแรกว่าสิติดหนีไว้แล้ว
เดี๋ยวเชียร์ห้องมาแทนบ่
ราคาแพงเนาะ
แม่น
อันนี้ก็สิเป็นผักหนอก
ถ้าทางนอกอะ
แม่นบ่เลยบ่นี่
ลบที่เราสู้
ผักหนอกกับฝนลิน
เนี่ยเว้ย
ผลทางนอกเลย
ผักหนอกนี่กินก็ดีเนาะดีภายในนะ
ตาไปเลยว่าซั่น
ดีแฮงเป็นปั่นขายอยู่ที่ตลาดกะ
เฮ้ย ตามันหลบได้ใช่นี่สตอรี่มันหลบหลบได้
เขาต้องอัดไว้ก่อนเนาะย่านอัน
มันขึ้นมาอะไร
จะบ่เป็นดอกอันนี้ฮะ
คือขี้ฝุ่น
หลบอยู่ใน
แมงวันสิตอมอันไว้
แม่นอัดไว้เพื่อความสะอาด มันว่าจะสิหนึ่งปลาเนาะอันนี้ เป็นผักกะหล่ำ
ไว้ใส่นึ่งปลา
หนึ่งปลาตัวเดียวพี่น้องใส่ผักหลายๆจังอิ่ม
อืม แล้วหนึ่งนะกินข้าวแล้วจังหนึ่งมันจะปลาเออ
แม่นบ่
อืมแล้ว
คิดว่าสิกินพร้อมกันเลยได
ว่ามึงไหนกินแต่ไข่ยังมึงไม่ได้โว้ย
บ่แล้ว ใครจะไปกินมื้อปลาเดียว
ว่าแม่นบ่บ่เบิดบาท
เนาะ
เออความ
มื้อ
เดียวนะ
มีไง
แรงช่างก็ได้กินแต่ข้าวที่ดอกเท่านั้นแล้ว
เออความมีไงกินตอนแรกเหมือนกัน
แม่นบ่
อ่า
ย่านแต่เลือดแต่กระดูกมันแล้วเนาะบ่เบิดบาทเดียว
บ่ปลานะ
ว่า
ไก่หันบ่เลื่อนกระดูกกับบ่เลื่อนนะไก่นะว่ะ
ว่า เดี๋ยวบ่พอกันกินเนาะมื้อหน้า
อืม
นี่ตอนนี้เจ้าเจ้าบ่ได้เป็นโจรเจ้าบ่ได้เป็นคน
หากินใหม่ เวลาเพิ่นก็มาพี่น้องมื้อนี้ก็เพิ่นนั่งอยู่
ได้ทางไอ้ล่ะสบายดีไอ้
ตอนนุ่งก็คือกัน
สบายดีเด้อ
ล่ะเด้อ
ทางอันไอ้วันไปซื้อน้ำบ่
สบายดีเด้อน้องสา
สบายดีไปกันน้องแหละ
น้ำกินเบิดเนาะ
มาแต่เช้าเลยมื้อนี้ไผกะ
เพราะว่าฝนตกพี่น้อง
แม่นมื้อนี้เฮาหัวเขาสิต้มไก่เขาเลยเฮา
ลอยลอยมาบ่
บอกสิว่าเด้บักหุ่งอ่ะติ
ผ่า พอแล้ว
นี่
เป็นทงว่าไงนะ
มีแต่ถ้า
หลายนะกินแล้วเพราะว่า
ต้อง
นึ่งไก่สุก
ต้อง
บ้านนี่ก็
พู้นแหละเนาะ
บอกค่อยว่าเอาบักหุ่งมาไว้ตำ
ตาม
ป๊าดเด้อพี่น้อง
เออ
เบิ่งแหน่บ่มีเวลาแห้ง บ่มีเวลาเก็บพื้นกับเพิ่นไว้ดังไงแต่ว่าฝนตกก็เลยปะอยู่นอกเลยให้มันแห้งพู้นแหละ
แม่น ฝนมันตก
คันเราสิมากองมันก็บ่แห้งดอกมันเปียก
ป้าไปนอกก่อน
อันคุ้มเฮาเจือนเลยติเอ้ยเดียว
มีแต่ปะนั่นเลย
อะไรมันหาว่าสิ
มันเป็นหยัง
เอา
เกิดระบาด
คนตกที่เจือนลง
ถ้าเบิ่งตอนสุกก่อนพี่น้องไอ้ตอนนี้ก็
ได้เลย
หนึ่งหนึ่งไว้อยู่
คุณบ้านจะบอก
อายทวนทวน หนึ่งไก่อันนี้ก็สิเป็นผักกินกับเนาะผักนอกเพิ่นก็ผสมปูนปลาไว้เนาะพี่น้องเพิ่นมักปูนไว้ เฮาก็กำลังเฮ็ดกิน
น้องวันทองกับน้องแหลมาเลย
แม่นเนาะ เพิ่นกำลังมาได้ซื้อน้ำพี่น้องเพิ่นยืมรถของไอ้เก่งเนาะขี่รถไอ้เก่งมาเพราะว่ารถของน้องตีเองนะมันอยากอัน เบรกบ่อยากกินก็เลยปาไว้อยู่เฮือน
เออนางเบลพอกัน
แม่นช่วงนี้เบรกบ่อยากกินรถแต่ละคันก็
อันนั้นได้เพราะว่ามันแพ้เด้
อืม
ที่ดินเนี่ยมันคือมันต้ม
เพิ่นไปซื้อน้ำเนาะโอ้ปาติโต โอ้
เออ
เขาเป็นคู่กัน เขาเกิดมาเพื่อเป็นคู่กัน
<laughs> บอกให้เพิ่นไปอันซื้อพี่น้องเนาะน้ำกิน มาแล้วก็แบบนี้แหละฝนตกเพื่อจะได้ออกไปนอกก็สวยแหละเนาะ วน ไปซื้อกับบ่ไกลดอกพี่น้องโรงงานน้ำก้อนแล้วก็ซื้อน้ำก้อนเนาะเพราะว่ามันร้อนอาจจะไปซื้อน้ำมันนำบ่จักโอ้ติโต
เป็นโทรศัพท์ไป
<laughs>
อ้าน้ำมัน
น้ำมันพร้อมเนาะซื้อน้ำมันพร้อม คู่รักคู่รัก <laughs>
อันนี้แบบว่ารักแรกพบเนาะ
แมน
เจ้าเลยค่ะ
ฮะ
เจ้าเลยค่ะก็แรกพบกันไหมเนาะมันบอก
เฮา แมน
ครั้งแรกเจอกันก็เป็นคู่กัน
<laughs> ได้บ่ ยอยังเด้ว่าจะพอไปโดนแล้วเนาะไปซื้อน้ำมันนำบ่
ดูว่าสมมติไปเจอเนี่ยมีคนหักไปน้ำเอง
เออ โถ่ เพิ่นซื้อน้ำก้อนมาพร้อมเนาะอากาศหนาวกับบ่สนเนาะ น้ำมัน
บ่นะเอาตึกน่ะ คือเป็น
ปลาติโต
แต่ผู้หญิงจุ่มจ้าจ้า
เอาไว้ตัดมัน บ่เวลาจุงไงมันจะเอากัน
จ้าเลย จะจ้องเลยนะ
ตอนนี้เพิ่นก็หิวน้ำก็บ่ได้เนาะ
เจ้าหู้บอกว่า แล้วเป็นตูดได้
แม่นเนาะ
อืมบ่ตูดนี่ไหนจะกระเบื้องหนึ่งวะจะเปิดเลย
ไป บ่เป็นหยังเฮาก็เป็นทอม
อ้ายไปเลยไปบอกเลยบอกเลย
ย่อเลยย่อเลย โอ้นี่ล่ะ
บ่ลิ้นซื่อๆดอก
เราบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
จะช่วงนั้นมันก็สั่ง
<laughs> ซื้อน้ำกินเนาะ ไปซื้อน้ำมันใส่จักใส่จักปั่นไฟนำพี่น้อง เพราะว่าปั๊มน้ำมันก็จะไกลจากนี่แน่น้อยหนึ่ง
ในลายยุ่ไปซื้อหันแม่สุกอะ
เพื่อไปซื้อ แม่น
นะมา ลุงลุงลุงจะหับให้เจ้าเลยเด้อ
ให้โทรมา
บ่ห้องกัน
ซื้อน้ำมัน
น้ำมันมันคุมแจกล้อคือใช้ครู
<laughs>
ใช่ได้ท่านพระครูอยู่ใช่
ที่ได้กระตาลง
เนี่ยน่ะ โอ๊ย
คุณได้สิ
ลืมตัวอีกแล้ว
อากาศเย็นก็ต้องกินเย็นบ่
ตี ลืมตัวอีกแล้วประกบเลย
นี่นี่นะ
เออพอดี
แป้งใหม่
ผ่านก็ผ่านผ่านด้วยนี่
มืออ่อนนะช่วงนี้เนาะ
ทุกโหลจัง
อาตอนอยู่ดีคงจะเด้อ
ไม่ เอาคือแบบ
<laughs> อ้าที่สุด น้ำก่อน หากระซื้อมาใหม่ๆเลยพี่น้องตุกละเท่าไหร่ก็หกพันบ่ ตุกหกพันเนาะซื้ออยู่โรงงานน้ำ
ก้นก็บ่เสร็จจะเอาลง
ตั้งไปก็หัน
ได้แล้วพอ
ยังเหรอ
ได้แล้ว
อะไร
มาพี่อาชีพรถแซ่บรถ
อืม
ถูกแล้ว
ได้แล้วค่ะวะ
เอาโต๊ะไปเยี่ยมกันเอาเอาเอา
มาโตไปเฮียนกัน
เอาตังไปเยี่ยมกัน
เตียง
มาเร็วมาเร็วเก็บตังค์เยี่ยมกันเถอะ
อันนี้จะเป็นอันผักเนาะพี่น้องแล้วก็เป็นเห็ดพอเพิ่นใส่
เตียงกับเตียงกันเนาะ
ฮะ
ตอนแรกว่าสิไว้ใส่ปลาแต่เพิ่นว่าใส่ไก่ก็ได้
ป้าน้ำมัน มันเหี่ยน้ำมันบ่อย
เห็นยังเกินเห็นนางฟ้านะ
บ่
แม่นเห็ดนางฟ้ากับผักหอม
ไปซื้อจะได้ว่าตัวละแสน
พวกเราคือตัวแซนบี
เออ
อ้าพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้
มันจะเท่าไหร่
สองโตผู้ใด
มันก็มันไปซื้อหา
สองโต
แม่นสองโต
นี่
บ่แรก
ไก่ลาดเนาะบ่แม่นไก่พันธุ์ดอกเพราะว่ามันสินานเปื่อยถ้าเป็นไก่พันธุ์เอ้ยไก่ลาดนะ
ซื้อน้ำมันอยู่ไหนนี่ โอ้ยไปซื้อในบรรทัด
เวลานี่เสียงดังแท้ล่ะนี่
โอ้ย ถ้าเขารู้สักนิดกินขาวเลย
มันขาดทุนนะ
<laughs>
ถ้าเกือบไปตื่นอยู่เปล่า
มาเด้อพี่น้องเด้อแม่บิ้งพอเพชรมากินข้าวน้ำกัน
อืมซื้อปั๊ม
จนความมันมัน
อยู่บ้านแม่ตู้คำเนาะ
ง่าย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 
แม่ตู้คำเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้เพิ่นไป
ง่ายง่าย ใช้หมดทุกไม่ใช่หรอ
เวียกเพิ่นเนาะทุกๆวันอาทิตย์นั่นแหละพี่น้อง
ลงพื้น
ขันขันขันพอมึงนี้มึงง่ายเลยนี่กินบอกเอาใจแล้วเถอะ
เอา
ได้แล้วพ่อ
ใครพวกมึงนี่มึงไปพึ่งก่อนพึ่งก่อนฮะ
อย่าพา
เอาเลยบอก
เอา
เออถ้าก่อนอันนี้ก่อนง่ายดีก่อนแล้วบอกใครพวกมึงนี่มึงใหญ่หรอวะ
ง่ายที่เอาตัวนี้มาตั้งก่อน
อาจารย์ไหน
ใหญ่ดินบอกกับไอ้แน่
ยินบล็อกสิใหญ่ยินบล็อกเปิดกล้อง
เออ บอกเขาได้ ป้าต้นมันสองแสน
บอบอกว่ามึงบล็อกอีก
บุคคลซื้อกันนี้เถื่อเวลาไปซื้อไม่เต็มสางหมด
มันลูกบอลเลย ง่ายง่ายง่ายแล้วบอกง่ายง่าย
เป็นน้ำสีแม่ค้าซุ่มขายหน่อไม้
เจ๊แบบนี้ ปากจะมาอยู่ชื่อในภาษาเลย
เป็นยองคน
อ้าวมันหมดเต็มทุกตัวละแสน
อ้าพี่น้อง
โอ
เพิ่น้สาบเขามาฮอดนอกแล้วนี่เนาะ ฮอดข้างนอกแล้วยังแต่ข้างเบื้องนี้เนาะข้างห้องน้ำเพิ่นนี่แหละ เพิ่นสาบเช้านี้
ไม่ไม่
เอาไว้มาใส่คุณจัก
เอาไว้ก่อน
แม่นก็สิสุกแหละพอดีถ่ายเพิ่นย้ายนะ
คอยโทรมาที่มันบ่มี
ลองเลย
เน็ตโทรหากันนี่
นี่
ทั้งวัน น้องไปจักเลย
อ่ะสตาร์ทเลย ลงละ
นี่มันมาแล้วนี่
ลงก่อนเด้อแม่น้อย
ไป
หามาหามาหามา
ตั้งที่เตียงเลยจ้ะ
เอาที่เขาเขาเขาเยอะ
เพิ่นย้ายโต๊ะตั้งกินข้าวเนาะ ตัวใหญ่
เอาพายด้วยอันนั้น
ได้ปะ
เอาพายแต่
ได้แล้วทำไมกะ พอได้บ่มีบอลนั่งกินข้าวสบาย สุกเลยทั้งนี้กะ อืม
ตุ๊กตาเปื้อน
พ่อ ได้แล้วบ่นี่พ่อ
แล้วเขาคน
อ่ะ
ได้เลย ก็ได้เลยผมไปดู
ทุกน้ำมัน
สี่ลูกน้ำมันอยู่ไหน
อยู่ในห้องพุ่นได้มัน
พี่เลยพี่เลยพี่เป็น
เกมของเรา แบบสุดท้ายสี่อย่างเลย ไป
เห็นไหมเห็นไหมลุงเห็นไหม คนไทยเลย เหยียบลุงบ่อยๆเลยที่บอกห่าน
พอนะพอเนาะ
ละเนื้อนี่
โทษโทษโทษ
อยู่ไปว่า เฮ้ยเฮ้ย
เอาตั้งไปนี่ขอออกไปซ้ำเลยบ่
เออตั้งให้มันอืม เออ นั่งด้วยถึงป้าต่อ
โอเค
จะนั่งไป ไปกินกระปลา
มาพี่น้องบาดนี้ ปาติ
มาพี่น้องเอ้ยเคยกินบ่
มาเด้อมาเด้
ไก่
อ ปาติโต ต้มต้มหรือหนึ่งหนึ่ง
นึ่งนึ่ง
หนึ่งไก่พี่น้อง
ใส่หวดตั้งหนึ่ง
นี่ เอาสีก็หน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าพักมันอยู่หลุม
มึงผมเป็นไงใบเดียบ
พอ
ไม่เดียว
เพิ่นพาเฮ็ดเนาะเราก็บ่ได้เคยได้กินอะไรพี่น้องแบบนี้บ่เคยเฮ็ด มาอยู่น้ำเพิ่นนี่หูจักเว้อ มาเฮ็ดกินได้เมนูใหม่ตลอดมาอยู่น้ำ มาทุกมื้อก็เปลี่ยนเมนูตลอด อืม
เทียบเลย โอ้เวียดนาม
เอาตักไว้นี่ก่อนเนาะ
ใส่จานแล้ว
เนี่ย
อ่ะพอละใส่จานใหม่สิ ล้น
ผักก็มีเลย
เขาว่าคันคันของมันเองหวานอยู่จ่วยเลย
อ่าตัว
มีหนังยาง
เป็นโตเลย
ตอนใหญ่
เพิ่นบอกว่าบ่ให้ผักเด้อพี่น้องมันจังแซ่บเดี๋ยวสิมี เอฟ ซี ถามว่า
เด้หนังยาง
บ่ผักเป็นตอนเนาะแต่ว่าเพิ่นมักแบบนี้
เด้เด้
มักบ่ได้ก็เฮ็ดได้หน่อยหั้นนะเฮาก็บ่ได้
เด้เห็นยังไง
น้อย
ต้องรู้ว่าเปลี่ยนเรื่องของตาม
ผักน้อยแล้วบ่แซ่บเพิ่นว่าเฮาก็เลยเฮ็ดใหญ่ๆ
เสียเงินไหนมันเสียวันน่ะ
หนึ่งปลาต่อเลยเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
เปลี่ยน
อ๋อตัวหลายเติบสักโตนี่
อันสองเลย
สองตัว
นี่
มาเข้ากันกับเฮ็ดเลยเนาะเฮ็ดก็ได้
เลย
เจียมไปโลด
เข้ากันเลยพี่น้องเมนูมื้อนี้นะแซ่บ
จะแซ่บเลย
งานก็เลย
จะแซ่บ
ไปเนาะทันมา
คือน้ำลายบ่
อืม
บอกมันเรียกสิตามตามใจมัน
ไปสิกินได้หรือยัง
อ้าวพอสามันเลยจ้ะจ้ะ
กินข้าวเด้อ
ไปหาเรามึง
คือข้าวที่น้ำได้บัดนี้
บ่ได้ปูกับยาเนาะ
อันนี้เด้เจ้าเห็ดถั่วเดียวเหรอ
โอ้เดี๋ยวสิ
ตักเอาก็ได้
ไปให้
เพราะว่าเออกินสิเราผมมีเนาะ
พอได้สามขวดแล้วเนาะลายเลย แบ่งสามขวดเลยก็ได้ละ
เอามาแบ่ง
โอ้ยว่าผมบอกเนาะ
เอาได้ละ เมนูบ่มีซ้ำ
เอาติ๊บของ
เออ
อ่า อยากกิน
ทางลงมือแล้ว ป้าต้องมาฉีกตอนน้อยเลย
เออค่ะ
ยังไหม เอามาไกลตอนน้อยแล้ว
เรือไปเรื่องที่เขาเด้อ
แม่จะคุ้มคุ้มต้มแม่ แล้วคนหนึ่งมัน เอาหน้ามีใส่ลูกหอมซอยใส่จมมาถ้วยหนึงหมดแน่
เด้
ทางนี้ชิ้นหนึ่งปลานิ่นต่อ
มา
ปลาไว้กินข้าวแล้วพอดีสุกเนาะ
แล้วเขากินแล้ว
เอาไปกินข้าวก่อนไหม ไปกินแล้ว
แล้วเปลี่ยนหมูกินบ่
ไปเลยขอได้ลูก
แล้วน้อย
มาไหนมาไหน
พี่น้อย
ไม่ค่ะ
เอาคนเลย
กินก่อนกินก่อน
อ่านั่นแหละกินก่อนให้อิ่มก่อนเลย
ให้ลองค่ะ
จะหมูกินบ่
มากินก่อนเลย
น้อยพี่นางทางพี่ก็ได้ นางไม่บ้าง
ขึ้นรถขึ้นรถ
น้อง
มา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  คนโบราณของกันหรอ
เออเออแหลม
ลาตีกินเขา มาเลยลาตี
อะไรปะหน้าแม่
อะไรอะไรอะไร
ไม่ไอเก
เอาแนวมาจกเข่าให้นะในมันไก่นี่บ่ ถ้วย
ต้องไป
เนี่ยของพ่อเฒ่า
เอาไปหาเรา
เขาว่าโอ้โหที่ ผู้ชายผู้ชายเกาะมันคือยืนลงเนี่ย
<laughs> กินก่อนเลย
เอาข่าวเลยนะ
เขามัน แน่แท้
ไปเอาหยัง
มา
เออ
บ้านของไก่เว้ย
ข้าวตีนมือ
ไม่ให้
ตับหา
แซ่บๆพี่น้องกินกิน
มามา
แซ่บบ่
มาละติ
กินก่อนเลย
เป็นลงผ่า
เออมันจะมากินข้าวนี่
ฮะ
ไปแล้ว
เออเพิ่นบ่อยากบ่จัง บ่อยากปิดกล้องแล้วยังแต่ถ้วยบ่จัง <laughs> ปิดกล้องยังแต่ถ้วยได้ติกินแล้วบ่ต้องอายเลยเนาะบ่อิ่มได้
อืม อืม
ละน้อยแซ่บบ่ อืมกิน
เป็นมันคนเลยเนาะ
เพิ่นหาก็ได้มาน้ำเอื้อยพี่น้องอยู่เฮือนก็ แม่พากินแกงหน่อไม้ได้เนาะละน้อยเนาะ จังหุ่นดี
นี่นี่ทำไม
มันจังหุ่นเพรียวเนาะ
มันเพียวขึ้นเอาไหม
แม่นกินอาหารหลายบ่ได้เด้
เดี๋ยวลงเลย
<laughs>
คุณเพียวขึ้นเอาไหม
เพิ่นนะมันบ่จ่อยแล้วส่ำนั้นแหละเราเป็นโตเราบ่สูง
ไป
ว่าผู้วงหั่นแหละ เพิ่นอยากจ่อยเด้บางทีบางทีเพิ่นก็บ่ได้กิน
กินยากเลยบอกกอดไว้มันกิน
กินได้ไหมบ่กินนำเพิ่นบ่
เที่ยวขี่มือซื้อ
ยิ้มทิพย์เอ้ย
กินแหละ
ว่าจะร้องมันก็อยู่บนยางเป็นสิ
กินยากันนี่
อืม อันนี้ละน้อยบัดเพิ่นใหญ่นี่สูงแล้วเนาะ
แม่
ก็สิงามแล้วพี่น้องงามกว่าหมู่บ่จัก
หุ่นหุ่นดีเลยเนาะ
<laughs> แม่นแซ่บบ่ล่ะ อืม
อืม
แม่ไม่จ่อยเนาะเออ
แม่น
มันขนาดนี้แล้ว
นี่เดินไอ้ปงหนึ่ง
ไอ้วันทองแซ่บบ่
แซ่บ
อืม ยกโป้เลยเพิ่นว่ากินกิน
ลูกโป้แฮมก้อยอ่ะ
เมนูของพ่อเพิ่นแบบออกแบบให้พี่น้องเฮากับบ่ฮู้เลย
เขาเรียกเปิดอยู่ประยุทธ์นะ
เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่เลยเลย <laughs> แซ่บตลอดว่าอบเป็ดยังแซ่บได้ยังคิดเห็นอยู่ว่าโอ้ยอยู่เฮือนบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
อืม
เพิ่นสิใส่บักเผ็ดผงเนาะเวลาเพิ่นอบนะ
กินไหม
กินก่อนเลย
กินก่อนกับมันแหละ
เฮ็ดคนละถ้วยเนาะยันยื้อ ยับยับมาให้
อยากให้มันจังนัง
บอสนั่งนี่แหละ
หมอตัวนี้ก็เจียน
เนาะ
<laughs>
เจ้าถ่ายด้วยไปทางนั้น
มากินน้ำร้อนได้ไหม
ไม่ได้
หมอ
คือบ่กิน
เลยขึ้นมากินเรียน
อืม
แล้วอื่นเขามา
เพิ่นถ่ายกินหนึ่งปลาบ่จ้ะ ยังหนึ่งปลาอยู่ใด ปลาก็ยังหนึ่งอยู่ กินน้ำเพิ่นเลย
ซิมก่อน อันนี้ได้นี่นี่เดี๋ยวได้เยอะ
กินตัวบ่เผ็ดก็ได้ตัวอันตัวบ่เผ็ดก็มีเนาะ กินกินพี่น้อง
เดี๋ยวกินซ้ายจังนะ
บางมื้อเพิ่นก็บ่ได้กินดอกเพราะว่าเพิ่นบ่อยากเพิ่นว่า <laughs> อันนี้นะให้เพิ่นกินนำกันเนาะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ป้าเจ้าไฟสิ
อืม
นี่หัวแค่นั้น มีมาทางไหน เลี้ยงไข่แกแหละ
เดี๋ยวเป็นหนึ่ง
แย่เขาปากว่า
อยากเห็นตอนเจ้าเห็นกระดูก
ป้า ดู
เอาเลยหน่อย เอาเลย
โอ้
ในบนแอลไปฟัง
โอ้ยกินยากแฮะ
กินแล้วแหละอยากเบิ่งอยากกินเลยนี่จังมาไกลนะ กินกิน
มันบอก
อืม หนึ่งปลาอยู่ทางนี้ก็ได้ หนึ่งปลานิลเนาะ ยังบ่ทันอันนั้นดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ปลาที่โตอายทวนๆเลยปลานิลตัวหนึ่งเนาะพี่น้องตัวละห้าสิบห้าพันกีบบ่ฮอดร้อยบาทซ้ำ อันนี้เฮาซื้อเอามาเฮ็ดกินอันนี้นะ กินให้อิ่มๆ
จะบ่เวลา
โอ้ย
ง่ายไกล
แซ่บแซ่บแซ่บจนอันถ้วยขวบบ่ <laughs> ละหน่อยใหญ่แล้วพี่น้องฮอดเก้าปีแล้วเด้อนี่
โอ้ย
แขวจะหลอนแล้วบ่ละหน่อย หลอนแล้ว
เรื่องนี้บริแปลง
อืมเก้าปีแล้วเก้าปีกว่าแล้วจัก
แก้ว
เก้า เพราะว่าแขวหลอนเก้าปีแปดปีเข้าแล้ว
เข้าโรงเรียนแล้ว
เอาแล้วจะออกเนาะ
เทื่อหนึ่งแต่เพิ่นออกแล้ว
ตอนเดียว
เอาฮอดพอแล้วจังหวะออกไวแท้
ปหนึ่ง
จบแล้ว
อืม
จบแล้วเนาะ
เอาไปแล้ว
จบไวฮะ
พอแหละ จบแล้ว <laughs> เรียนจบแล้วติ
อยากกันไปกันมา
เขาเรื่องบ่บ่สิจบค่ะ
อืม
แป๊บเดียวเรื่องทำกับคอยมัน
กินข้าวพี่น้องเอ้ยกินข้าวยามเที่ยงเนาะแซ่บๆนำกันเด้อ บรรยากาศกับฝน ลินๆนิดนึงพี่น้องกินนี่กะ
พอหาเงินเดือนเขาก็มา
เฮาก็มาเฮ็ดกินให้เพิ่นคือเก่า คือสิแซ่บ
มีแค่
<laughs> ยังบ่ทันอยากปานใดพี่น้อง
อยากให้มันต้องมาถอยแล้ว ถอยหาเงินหนึ่งมาผ่านแล้ว
ให้เพิ่นกินข้าวก่อนเนาะหนึ่งปลานิลไว้พี่น้องหลังจากที่ว่ากินข้าวแล้วแล้วก็เนาะปลานิลกับผักกะหล่ำพี่น้องปลาที่โต
หยุบแล้วเด้ครับ
แม่นเอาไว้กิน ทางไอ้พามีเพิ่นว่าเพิ่นอยากเนาะก็เลยเพิ่นซื้อมาหนึ่งพี่น้อง แต่ว่ากินนำกันหั่นแหละกับพอสร้างเพิ่น กินแล้วแหละบัดนี้ก็อิ่มแล้วเนาะไผก็ เพิ่นก็นอนพักผ่อนแล้ว
อิ่มแล้วก็บ่อยาก
อิ่มแล้วเนาะ
นอนแล้วก็บ่อยาก
เพิ่นก็ โบกมาฮอดนอกอะไรพี่น้องพอสร้างเพิ่นก็เนาะไวเนาะ
เออเบาหวานแปดสิบเด้นี่ แบบนี้
ทางในแล้วแล้วยังแต่ทางนอกบัดนี้ก็
บ่นอนเด้อไปเด้อ
ช่วงแลงๆพู้นแหละเพิ่นก็สิเฮ็ดเวียกคือเก่าเนาะ
โอ้ยผลกันนอนครับพ่อใหญ่เอ้ยบ่ได้
อืม แล้ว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 
อีกแล้วใส่ยากันอีกแล้วมันนี่โอ้ย
สวยงามเนาะห้องเพิ่นก็ได้จังใดก็มีแต่ว่าสิขอจบคลิปก่อนแหละพี่น้องเนาะพอดีเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เพิ่นก็แล้วแหละ
จะไป
หนึ่งปลาไว้พี่น้องปลานิลตัวหนึ่งเนาะโดยคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี